แจ้งข่าว ด่วน มาตรา 33 และ 39 ใช้สิทธิฟรี รีบใช้สิทธิ์ก่อนถึงสิ้นปีนี้ สิทธิ์อะไร ฟังรายละเอียดเลย ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ นางนิยดาเสนีมโนมัย ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงาน สำนักงานประกันสังคมและโฆษกสำนักงานประกันสังคม ย้ำเตือนสิทธิทำฟันฟรีสำหรับผู้ประกันตน มาตรา 33 ที่ทำงานกับนายจ้าง และมาตรา 39 ที่ประกันตนเอง ว่าสำนักงานประกันสังคมให้สิทธิผู้ประกันตน สามารถทำทันตกรรม หรือทำฟันฟรี โดยการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าตัดฟันคุด ในอัตรา 900 บาทต่อปีต่อคน โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ซึ่งขณะนี้ใกล้ถึงปีใหม่ 2566 แล้ว ผู้ประกันตนควรรีบใช้สิทธิก่อนสิ้นปีนี้ เพราะสิทธิทำฟันประกันสังคมเป็นสิทธิเฉพาะปี หากไม่ได้ใช้วงเงินดังกล่าวจะไม่ทบยอดในปีถัดไป ผู้ประกันตนสามารถเข้าไปใช้สิทธิทำฟันได้ ทั้งโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกทันตกรรมทั่วไปได้ ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งมักจะมีป้ายประชาสัมพันธ์หรือมีสติกเกอร์ติดเอาไว้หน้าคลินิก ว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทันตกรรมทำฟัน ไม่ต้องสำรองจ่าย หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันสังคม โทร 1506 กด 1 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ